ต่อไปนี้นะครับก็จะได้ให้ท่านได้เห็นเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องตีประกอบจังหวะนะครับนะเครื่องตีชิ้นแรกก็คือตะโพนนะครับนะตะโพนนี่ก็คุณครูสวัยนะครับนะได้นำเอามา ใช้ในวงอีแซวนะลองฟังเสียงตะโพนดูนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเสียงของตะโพนนะครับนะก็เป็นดนตรีที่สร้างความครื้นเครงนะครับในวงนะต่อไปนะครับ จะให้ฟังเสียงของ อะไรดี ชิงนะครับนะดูชิงนะครับนะนี่คือชิงนะครับนะ ชิงนั้นเวลาตีนะครับตีเสียงชิง อ่านี่คือเสียงชิงนะครับถ้าฉับครับ อ่าชิงเวลาตีก็จะตีชิงฉับชิงฉับนะครับอ่าลองตีชิงฉับให้ฟังหน่อยครับ ครับนี่ก็คือเสียงของชิงนะครับต่อไปนะครับนะเครื่องดนตรีอีกชิ้นหนึ่งก็คือ กรับนะครับนะกรับนะอันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นง่ายที่สุดนะครับนะเวลาตีนะครับขอฟังเสียงกรับหน่อยครับ กรับนั้นจะตีรับกับชิงเพราะชิงตีชิงแล้วก็จะลงฉับนะกรับก็ตีพร้อมกับเสียงฉับนะครับอ้าวขอเสียงชิงด้วยครับ อ่านะครับนะทีนี้เราลองมาฟังเสียงอของดนตรีทั้งสามชิ้นนั้นพร้อมๆกันนะครับนะ เชิญครับ ครับนี่ก็เป็น เครื่องตีประกอบจังหวะที่ใช้ในการเล่นเพลงอีแซวนะครับ